รถ Mazda สาม Skyactiv คันนี้เข้ามาเปลี่ยนชุดตู้แอร์ แผงแอร์ ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม ล้างระบบภายในชุดสายน้ำยาแอร์ค่ะ รถเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Mazda สาม Skyactiv มาด้วยการแอร์ไม่เย็นค่ะ ลูกค้าแจ้งภายในรถมีเสียงดัง จับเกจวัดค่าการทำงานภายในระบบมีแรงดันน้อย รถผ่านการใช้งาน สองศูนย์สาม สองสามศูนย์ หรือ สองแสนสามพันสองร้อยสามสิบ กิโลเมตรค่ะ แจ้งนะคะ มีเสียงภายในรถก็คือได้ยินเสียงดังออกมาจากในช่องลม อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหก องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ปล่อยน้ำยาแอร์เข้าในระบบค่ะ เติมน้ำยาแอร์เข้าในระบบ สามขีดค่ะ ความเย็นภายในรถลงมาได้อยู่ที่ สิบเอ็ด องศาค่ะ ค่ะ ความร้อนอยู่ที่ สองร้อย ก็ตอนนี้ปิดฝากระโปรงรถนะคะ ก็เราจะลองเร่งเครื่อง เร่งเครื่องค่ะ คอมตัด คอมทำงาน เร่งเครื่องค่ะ ความร้อนก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ วันนี้อุณหภูมินะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหก องศา ถ้าเจออุณหภูมิที่ร้อนๆก็อาจจะขึ้นสูงเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ค่ะ ซึ่งอะไหล่ภายในระบบมีการเสื่อมสภาพ อุณหภูมิภายในรถก็ลงมาได้อยู่ที่ เก้า องศาค่ะ เช็คภายในรถก่อนที่ช่างจะลงมือรื้อหน้าปัดค่ะ
ช่างเริ่มลงมือถอด เพื่อซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ช่างเร่งงานให้นะครับ ช่างจัดการถ่ายน้ำมันคอม นะครับ รถสองแสนกว่าโลนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมัน จะได้เปลี่ยนหน้าคลัตช์แอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ถอดเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์นะครับ คลัตช์แอร์ใช้งานมาแล้ว สองแสนกว่ากิโล นับกันตอนรถวิ่งนะครับ ตอนจอดติดไฟแดงอยู่กับที่เราไม่นับนะ ลูกปืนตัวนี้หมุนอยู่ตลอดเวลานะครับ ถอดแผ่นหน้าออกมานะครับ ตัวนี้ภายในแกนซินก็ถือว่ายังแห้งอยู่นะฮะ ชุดลูกปืนของ เอ็น เอส เค นะครับตัวนี้ ชิงเปลี่ยนลูกปืนก่อนเนาะชิงเปลี่ยนชุดคลัตช์นะฮะ จะได้เปลี่ยนลูกปืน ถ้าลูกปืนตัวนี้ร้อนมากๆ เดี๋ยวซีลคอมจะรั่วนะครับ แล้วเสี่ยงที่หน้าคลัตช์แอร์ไหม้ด้วย เดี๋ยวไปดูอะไรใหม่ครับ ชุดคลัตช์แอร์ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่มาตรฐานนะครับ ลูกปืน เอ็น เอส เค นะครับ จัดชุดอะไหล่มาตรฐานให้งานซ่อม Mazda สาม คันนี้นะครับ มีตู้แอร์ มีตู้แอร์ วาล์ว คลัตช์แอร์ น้ำมันคอม กรองแอร์ แล้วก็ไส้กรองไดเออร์ครับ ช่างจัดการถอดท่อน้ำยาแอร์ออกมานะ เดี๋ยวจะได้ล้างระบบให้ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Mazda ออกมาเรียบร้อยนะครับ ข้อต่อจุดนี้จะเห็นว่ามีคราบดำๆนะฮะ มีคราบน้ำมันนะฮะ ก็แสดงว่าโอลิงตัวนี้เสื่อมสภาพแล้ว เทียบให้ดูนะครับ ส่วนนี้ขาว นะ ส่วนนี้ดำ โอลิงดำๆเนี่ย เสื่อมสภาพ อันนี้ไม่รั่ว อันนี้รั่ว จะได้ล้างในรูในท่อน้ำยาแอร์ให้ทุกเส้นนะครับ นี่ก็ดำๆนะฮะ ถอดพัดลมออกมาเรียบร้อยนะครับ ช่างจัดการถอดแผงแอร์นะครับ สภาพแผงหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวจะได้จัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้นะครับ รถถ้าไม่เคยถอดแผงแอร์ก็จะมีฝุ่นอุดตันแบบนี้นะครับ ตัวแผงแอร์ของรถ Mazda สาม นะครับ ตัวนี้จะเป็นไดเออร์เป็นลูก นะ ตัวของแผงแอร์รุ่นนี้นะฮะ จะเป็นรุ่นไดเออร์ลูกนะฮะ ที่ให้ดูเมื่อกี้จะเป็นแบบไส้กรอง นะครับ มีสองรุ่น อะไรมีพร้อมครับ ตัวนี้นะฮะ จะเห็น เนี่ยมันมีชื้นๆดำๆเนี่ยนะฮะ เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วพอมันชื้นๆดำๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมัน จะเป็นเป็นลักษณะการเริ่มซึมเริ่มเริ่มซึมเริ่มรั่วออกมาแล้วนะฮะ เพราะแผงแอร์เนี่ยส่วนอื่นเนี่ยขาวหมดเลย จะมีมุมด้านบนนะมุมด้านบน สองมุม ที่เราเห็นแล้วนะเห็นแล้วว่ามีคราบ ซึมๆนะครับ แต่วันนี้ตู้แอร์รั่วนะฮะมันก็จะไปออกที่ตู้แอร์ เป็นหลักนะครับ ตรงนี้ก็เลยไม่มีคราบน้ำมันให้เห็นแบบเยิ้มแบบชัดเจน แต่ที่ข้อต่อ สายน้ำยาเมื่อกี้ก็มีคราบรั่วชัดเจนนะครับ คันนี้เดี๋ยวจะได้ปิดตะแกรงป้องกันหนูให้ด้วยนะครับ
คอมแอร์ก็จัดการล้างความสะอาดภายนอกให้ค่ะ แล้วเดี๋ยวนำไปเช็ครั่ว ในส่วนของคอมแอร์หลังจากล้างความสะอาดภายนอกนำมาเช็ครั่ว คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจัดการเติมน้ำมันคอมพร้อม ยู วี เช็ครั่วค่ะ ช่างจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่พร้อมกับ ยู วี เช็ครั่วค่ะ ช่างจัดการล้างระบบภายในชุดสายน้ำยาแอร์และน้ำยาแอร์ค่ะ ล้างความสะอาดภายนอกให้ ช่างจัดการล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกชุดใส่น้ำยาแอร์เรียบร้อยค่ะ ภายในท่อแป๊บน้ำยาแอร์สายน้ำยาแอร์ขาวสะอาดค่ะ เดี๋ยวได้จัดการเปลี่ยนลูกยางโอริงตามข้อต่อของระบบแอร์ พร้อมกับเปลี่ยนหัวสอนเติมน้ำยาแอร์ให้ใหม่ทั้งสองตัวค่ะ
ช่างเตรียมยกหน้าปัดนะครับ
คันนี้สรุปลูกค้าตอบมาเปลี่ยนแผงแอร์ด้วยนะคะ
อ่าเปลี่ยนแผงแอร์ด้วยอ่ะ
ได้คะสร้าง
โอเคครับเดี๋ยวให้ช่างดำเนินการเอาเอาเอาวางไว้ด้านหน้าเลยครับวางหน้าเลย เอาพี่น้องโทรมาให้จะห้ามได้ ไอ้ตั้งปุ๊บ กะจะลักลับแล้วอะไร ขาดเรื่องตัดรั่ว ผมบอกแล้วว่ามันรั่ว ไอ้สวิตช์ pressure O-ring switch pressure รั่ว ตรงไหนห้องระบบแอร์เขามันมีรอยรั่วเขาไม่รู้หรอก ตัวนี้คือคนที่เขารอเฉลยอ่ะมันมี นะ รอเฉลยมันมีถามว่าให้ผมดูผมก็ดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยให้ผมดูพี่ดู อ่ะพี่มองมัน มันห่างใช่ไหม มันห่างถูกไหมเออ เขาตัด ลองบูทเห็นไหมขาวๆอะไรนะ แท่งเหล็กเขาลองจริงๆมันจะต้องเป็นพัดลมแบบควบเข้าไปเข้าใจไหมแต่เขาไม่มี คือวันนี้เอาง่ายๆนะ
ช่างจัดการยกตู้แอร์ออกมาค่ะ
ตรงนี้รั่วนะฮะถ้าเติมน้ำมันชดเชยตรงนี้รั่วเสร็จ
เดี๋ยวจะได้ทำการแกะตู้แอร์ด้านในค่ะ
ในส่วนจะเป็นการแก้ไขพัดลม
ช่างจัดการแกะตู้แอร์ออกจากเปลือกเรียบร้อยค่ะ
มีแรงดัน มันก็ไม่มี
นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์ค่ะ
เพราะว่า
ก็จะเห็นว่าด้านล่างก็จะมี
แรงดัน
คราบแฉะๆนะคะ บริเวณจุดนี้
สามทำในที่คุณภาพ
ด้านนี้ก็จะแห้งๆค่ะ ก็จะเห็น
มีแรงดันสรุปว่ามีแรงดัน
ด้านบนแห้งๆ
มีแรงดัน
สภาพกรองแอร์ที่ดึงออกมาก็จะมีแต่แมลงนะคะเข้ามาอุดตันในตัวกรองแอร์ต่างๆค่ะ ตัวกรองแอร์ก็ สกปรก ถ้าไม่มีตัวกรองแอร์ตรงนี้นะคะ ตัวแมลงพวกนี้ก็จะหลุดเข้ามาในตัวพัดลม blower ก็จะหลุดเข้ามาภายในตู้แอร์ค่ะทำให้ตู้แอร์ตัน ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ก็เดี๋ยวจัดการล้างความสะอาดฝุ่นที่เกาะออกให้พร้อมกับจัดการเปลี่ยนตัวประเก็นฟองน้ำต่างๆให้ค่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพตู้แอร์อีกด้านค่ะ นี่สภาพตู้แอร์อีกด้าน จะเห็นว่าบริเวณจุดนี้ก็มีคราบค่ะ ตรงนี้ก็จะแห้งๆแล้วเดี๋ยวจะได้นำตู้แอร์ไปเช็ครั่วค่ะ เจอตู้แอร์รั่วชัดเจนค่ะ เช็ครั่วตู้แอร์ใหม่หรือว่า คิว ซี ตู้แอร์ใหม่ก่อนจะประกอบลงรถค่ะ ถึงจะเป็นของ ตัวตู้แอร์ใหม่นะคะ ก็ต้องเช็ครั่วหรือว่า คิว ซี กันก่อนค่ะ ตู้แอร์ใหม่ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ข้อต่อบริเวณแป๊บเข้ากับตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบตู้แอร์ใหม่ลงรถค่ะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ช่างก็ลงมือจัดการล้างความสะอาดฝุ่นที่เกาะออกให้ค่ะ หลังจากที่ยกหน้าปัดออกช่างก็จัดการทำการดูดฝุ่น ผมด้านหลังหน้าปัดให้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะได้ทำการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงตรงช่องลมวนภายนอกเข้าในรถให้ด้วยค่ะ ช่างจัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็จะติดเป็นตะแกรงแบบนี้ยังสามารถใช้ลมวนภายนอกได้ปกติค่ะ เป็นตะแกรงเหล็กหนูหรือว่าแมลงไม่สามารถแทะเข้ามาในรถได้ ก็รถรุ่นนี้นะคะ ก็จะติดยากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทรงของตัวช่องลมวนภายนอกก็จะเป็นทรง โค้งๆ ช่างก็จัดการเก็บรายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวจะได้ทำการยกตู้แอร์ประกอบลงรถค่ะ ช่างจัดการประกอบตู้แอร์ใหม่ลงเปลือกเรียบร้อยค่ะ พร้อมกับจัดการเปลี่ยนประเก็นฟองน้ำให้ใหม่ค่ะ นี่ก็จะเป็นประเก็นฟองน้ำเก่า เดี๋ยวช่างจัดการยกตู้แอร์ประกอบลงรถค่ะ ช่างจัดการยกหน้าปัดประกอบลงรถค่ะ
บอกว่า ก่อนทำการติดตั้งคอมเพรสเซอร์ควรทำความในคอมและน้ำมันคอมดำ เช็คลมในคอมและน้ำมันคอม ตรวจสอบระบบ ในรถว่าสะอาดหรือไม่ถ้าไม่สะอาด น้ำมันคอมดำหรือล็อก ควรล้าง ถ้าล้างไม่ออกควรเปลี่ยนแผงคอมเพรสเซอร์และเท่านั้น กรณีน้ำมันคอมเพรสเซอร์ดำไม่รับประกัน
อันนี้ก็จะมีเพิ่มแผงแอร์ใหม่หนึ่งแผงค่ะ ส่งให้ลูกค้าดูนะคะว่าแผงเก่าถอดออกมาก็มีคราบแฉะๆ ลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนแผงใหม่ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบแผงใหม่ลงรถค่ะ ก่อนจะประกอบแผงแอร์ใหม่นะคะ ก็จัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้ค่ะ ฝุ่นค่อนข้างอุดตันเยอะค่ะ รถคันไหนที่ไม่เคยถอดแผงแอร์ออกมา ซ่อมบำรุงหรือว่าเปลี่ยนตัวไดเออร์นะคะ ก็จะไม่ได้ฉีดทำความสะอาดตัว ระหว่างแผงหม้อน้ำและแผงแอร์ค่ะ หลังจากช่างเป่าฝุ่นทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้ก็จัดการประกอบแผงแอร์ใหม่ลงรถค่ะ ช่างลงมือประกอบตัวพัดลมค่ะ รถ Mazda สาม สกาย ช่างจัดการประกอบอะไหล่ใหม่ลงรถเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ก็จะมีถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม ล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอก เช็ครั่วไม่รั่ว จัดการเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ใหม่ พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่และ ยู วี เช็ครั่วให้ค่ะ ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์ จัดการล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกให้ เปลี่ยนลูกยางโอริงทุกข้อต่อของระบบแอร์ค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนหัวซ้อนเติมน้ำยาแอร์ด้านในให้ทั้งสองด้านค่ะ ลูกยางโอริงนะคะ ตามข้อต่อต่างๆของระบบแอร์ ในส่วนของด้านหน้าก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ พร้อมกับตัวไดเออร์หนึ่งลูกค่ะ ตัวชุดสายน้ำยาแอร์ แป๊บน้ำยาแอร์ต่างๆค่ะ การล้างให้ใสสะอาด ให้ขาวสะอาด ก็เดินเข้ามา ขอต่อตัว Expansion Valve นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนตัว Expansion Valve ให้ใหม่ ก็จัดการประกอบตามข้อต่อต่างๆให้เรียบร้อยค่ะ ตามข้อต่อของตัวฮีเตอร์ ก็ใส่กิบล็อกให้ทั้งสองอันค่ะ ในส่วนของภายในรถก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ กล่องแอร์ พร้อมกับติดตะแกรงนะคะ กันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถค่ะ ตอนนี้ช่างก็ลงมือประกอบตัวหน้าปัดเก็บรายละเอียดต่างๆค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการแวกอากาศหรือว่าดูดสูญอากาศภายในระบบค่ะ เดี๋ยวมาดูหลังจากที่เติมน้ำยาแอร์นะคะ ดูค่าการทำงานและความเย็นที่ได้ค่ะ Mazda สาม คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์ น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นค่ะ เช็คดูน้ำค่ะ เติมน้ำหม้อน้ำให้เต็มค่ะ คันนี้เติมน้ำยาแอร์ให้ตามสเปคค่ะ ค่าการทำงานเช้านี้ค่าด้าน low อยู่ที่ สามสิบ high อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คอมตัดเข็มด้าน high ดิดลง เข็มด้าน low ดิดขึ้นค่ะ อุณหภูมิภายในรถก็ได้อยู่ที่ เก้า องศา อุณหภูมิรอบๆเช้านี้อยู่ที่ ยี่สิบ องศาค่ะ คอมทำงาน เข็มด้าน high ดิดขึ้น ค่าความร้อนนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ความร้อนแอร์ไม่สูง ก่อนที่เราจะถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ ตอนนั้นตรวจเช็คค่าการทำงานตอนเที่ยงค่าความร้อนก็ขึ้นสูงที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกติ อุณหภูมิภายในรถลงมาได้อยู่ที่ แปด องศาค่ะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนในชุดตู้แอร์นะคะ ที่ตัวเดิมรั่วพร้อมกับเปลี่ยนแผงแอร์ด้านหน้า ไดเออร์ ถอดคอมออกมาพร้อมถ่ายน้ำมันคอมค่ะ เติมน้ำมันคอมให้ใหม่ ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ ก็จะเห็นว่าล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกให้หมดค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าหลังจากที่เราล้างระบบหรือว่าเคลียร์ระบบ น้ำยาแอร์ภายในระบบนะคะ ก็จะใสแบบนี้ค่ะ สายเส้นนี้ก็จะเข้า ภายในตัวด้านสีน้ำเงินหรือว่าด้านโลค่ะ แสดงค่าการทำงานให้เราดู หัวสีน้ำเงินนะคะ สายที่มีน้ำยาแอร์สีใสผ่านก็จะวัดค่าการทำงานของด้านสีน้ำเงินด้านนี้ค่ะ ในส่วนของ หัวสีแดงก็จะวิ่งมาวัดค่าความร้อนของระบบแอร์ด้านสีแดงหรือว่าด้านไฮด้านนี้ค่ะ พัดลมทำงานปกติค่ะ คอมตัดพัดลมหยุดคอมทำงานพัดลมทำงานค่ะ ตอนนี้ค่าความร้อนไม่สูงก็พัดลมสปีดหนึ่งทำงานเบาๆค่ะ ช่างจัดการปิดฝาด้านไฮ และด้านโลให้ครบทั้งสองด้านค่ะ ช่างตรวจเช็คน้ำหม้อน้ำและล้างคราบฝุ่นต่างๆออกให้ค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมานะคะ ก็จะเป็นเศษดินเศษฝุ่นที่อุดตันแผงหม้อน้ำค่ะ หลังซ่อมระบบแอร์เครื่องยนต์เดินเรียบ ไม่โหลดไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ค่ะ สังเกตได้จากการตัดต่อคอมแอร์ ตรวจเช็คภายในรถค่ะ หลังจากที่ยกหน้าปัดเพื่อเปลี่ยนตู้แอร์ ตอนนี้ช่างก็จัดการประกอบหน้าปัดให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ประกอบหน้าปัดตัวเรือนไมล์ไม่มีไฟโชว์ค่ะ คันนี้ใช้พัดลม blower หรือว่าพัดลมตู้แอร์ตัวเดิมนะคะ ภายในรถก็ปรับระดับน้ำยาแอร์ที่สุดค่ะ เปิด speed พัดลมอยู่ที่ สามขีด วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ แปดเก้า องศา อุณหภูมิรอบๆในห้องโดยสารอยู่ที่ สิบสี่ องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะปรับตัว speed พัดลมนะคะ ให้สุด และเดี๋ยวมาดูแรงลมที่ออกจากช่องลมค่ะ แรงลมที่ออกจากช่องลมนะคะ ก็ได้อยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าลมแรงปกติค่ะ เทสการทำงานของตัววิทยุค่ะ
คุณช่วงนี้กับปลากระป๋องโรซ่าอร่อยทั่วไทย ใครๆก็ love นะครับแต่ละมาถ้าจะมีว่า
ปรับได้ปกติ รับวิทยุได้ปกติค่ะ
อร่อยก็ยังคงใช้อยู่นะครับเพราะว่าลำแต่แต่เนาะ
ระบบน้ำทิ้งแอร์หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิที่ออกจากช่องลมอยู่ที่ แปด องศา อุณหภูมิหน้าเซ็นเซอร์ หรือว่าหน้าตู้แอร์อยู่ที่ สี่ที่ห้า องศาค่ะ คอมแอร์ตัดต่อ อุณหภูมิในห้องโดยสารอยู่ที่ สิบหก องศา อุณหภูมิรอบๆเช้านี้อยู่ที่ ยี่สิบ องศาค่ะ
แนะนำหลังเลิกใช้แอร์แต่ละวันนะครับ หรือว่าก่อนดับเครื่องยนต์ทุกครั้ง สักสองนาทีนะครับ ก่อนที่เราจะถึงบ้านถึงที่ทำงาน ก่อนจะถึงห้าง ก่อนจะดับเครื่องนะฮะ คือแอร์มันมีความเย็นอยู่ในระบบของมันอยู่แล้วนะฮะ เห็นไหมตอนนี้ลมมันออกมาที่ประมาณแปดองศา ถ้าเราดับเครื่องยนต์เลยนะฮะ หรือว่าปิดแอร์เลยเนี่ย ความเย็นแปดองศาก็ยังอยู่ที่คอยเย็นอยู่ ฉะนั้นนะครับ แนะนำให้ปิดสวิตช์ เอ ซี ก่อน ดับเครื่องสองนาทีนะครับ ดูนะฮะ ปิด เอ ซี นะฮะ ปิด เอ ซี ตอนนี้ความเย็นแปดองศานะครับ เอาง่ายๆนะ ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาที อ่ะ เก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาที นะฮะ ปิด เอ ซี นะฮะ อ่า ขึ้นมาละ เก้าจุดหก นะครับ ขึ้นมา สิบเอ็ด แล้วนะฮะ
วันละสอง
ลองลองดูนะครับ อาจจะหนึ่งนาทีสองนาทีแล้วแต่สภาพอุณหภูมิภายนอก เอาให้รู้สึกว่าก่อนที่เราจะจอดรถแล้วเราไม่อึดอัด จะเป็นการไล่ความเย็นออกจากคอยเย็นแล้วก็ไล่น้ำนะไล่น้ำออกจาก ในส่วนของตู้แอร์นะครับ
ไม่มาไปตรวจซ้ำผลออกมา
สูงมาก
สูงมากเพราะทีแรกนึกว่าเอ๊ะ เขียนหรือเปล่าเพราะอะไร
อันนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับ ขึ้นมาที่สิบสี่ แต่ถ้ากลางวันภายนอกมันร้อนนะครับ นะครับ ก็อาจจะสักหนึ่งนาทีพอ นะครับ เพราะว่าวันนี้อุณหภูมิมันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา ยี่สิบเอ็ด องศาเองนะครับ
คือไขมันมันมีหลายรูปแบบเนาะ
นะครับ ลองดูเนาะสักสองนาที อันนี้เป็นการแนะนำ นะ สองนาทีนะ อันนี้สองนาทีแล้วนะสองนาทีขึ้นมาที่สิบห้าเองนะครับ ลองทำดูครับ ช่วยยืดอายุตู้ตู้แอร์นะฮะ แล้วก็ลดกลิ่นอับเวลาเปิดใช้งานตอนเช้าครับ สองนาทีนะฮะ ก็ เมื่อกี้สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ก็ขึ้นมาประมาณสิบหกองศา ลองทำดูนะครับ ปิดแอร์ก่อนถึง บ้านที่ทำงานหรือที่ห้างนะ ก่อนที่เราจะดับเครื่องสักสองนาทีครับ
นี่ก็คือว่าอาจารย์ นี่เนาะ